มันคืออีกหนึ่งของเล่นที่ยกให้เป็นตำนาน มันคือรถติดอาวุธที่นำมาแข่งขันกันอย่างดุเดือด และปัจจุบันมันกลายเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่ราคาเริ่มสูงและหาได้ยากมากๆซับโยวัยรุ่น Toys to Play ทุกท่านครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toys to Play หามาเล่า วันนี้ก็ตามหน้าปกเลยผมเราจะมาพูดถึงของเล่นที่ชื่อว่า Crush Gear โอ้โห ของเล่นในตำนานอีกชิ้นหนึ่งนะผมต่อจาก Beyblade เลย หลายๆคนเนี่ยคงจะเห็นกันแล้วนะผมว่ากระแสมันเริ่มกลับมาใช่ไหมอย่างเช่นการแข่งขัน Beyblade ของบางเจ้าที่เขาจัดนะผมก็จะมีการจัดแข่งขัน Crush Gear ภายในงานด้วย ถือว่าดีนะหากิจกรรมให้ลูกให้หลานทำหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยได้ย้อนความทรงจำเอาเป็นว่าใครที่อยากเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับผมสิ่งนี้สำคัญมากๆอ่ะถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเกคิโต Crush Gear เทอร์โบเป็นการ์ตูนและซีรีส์อนิเมะจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมในช่วงต้นยุค สองพัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแข่งขันของรถของเล่นที่เรียกว่า Crush Gear ที่เป็นรถของเล่นที่ผ่านการปรับแต่งมาเพื่อใช้ในสนามประลองพิเศษ เนื้อหาจะเน้นการแข่งขันที่มีความดุเดือดและก็มิตรภาพระหว่างตัวละครหลักครับ โดยการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวกีฬาผสมแอคชั่นครับ แล้วก็สำหรับผู้ผลิตก็คือบริษัทซันไลท์หรือสตูดิโอเดียวกับที่สร้างกันดั้มนั่นเอง เริ่มฉายครั้งแรกในญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันสาม มีจำนวนตอนทั้งหมด หกสิบแปด ตอน โดยที่สำหรับการออกฉายในประเทศไทยเนี่ยจะมีครั้งแรกในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทางช่อง เก้า นะผม โมเดิร์นไนน์ทีวีนั่นเอง แล้วก็ล่าสุดสำหรับการออกฉายแบบถูกลิขสิทธิ์ภายในไทยเนี่ยจะเป็นของช่อง Workpoint นะผมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยที่สำหรับเนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของมาริโนะโคยะเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบการเล่น Crush Gear เป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งโคยะเขาเนี่ยจะมีพี่ชายชื่อว่ามาริโนะยูยะซึ่งเป็น Gear Fighter ในระดับตำนานนะผมที่เคยเป็นแชมป์โลกมาก่อน และทีนี้เพื่อจะตามรอยพี่ชายเนี่ยโคยะเนี่ยได้สังกัดทีมอยู่โทบิตะครับซึ่งเป็นชมรม Gear Fighter ที่โด่งดังอย่างมาก แต่ถ้าว่าวันหนึ่งมันกันจิทาเคชิ Gear Fighter ดาวรุ่งที่อยู่ในทีมเนี่ยได้ขอถอนตัวจากโทบิตะครับไปตั้งทีมใหม่ด้วยความคับแค้นใจเนี่ยของโคยะที่อยากจะกู้ชื่อเสียงแล้วก็ตามรอยพี่ชายเนี่ยจึงได้รวบรวมสมาชิกทีมใหม่เพื่อแข่งขันระดับโลกให้ได้ แล้วก็สำหรับตัวละครหลักๆภายในเรื่องเนี่ยก็จะมีมาริโนะโคยะที่เป็นพระเอกของเราเนี่ยอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะจินเคียวสุเกะ มารุเมะคุโรโดะ แล้วก็คู่แข่งคนสำคัญอย่างมันกันจิทาเคชิผู้ที่ออกจากทีมโทบิตะไป ซึ่งภายในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวละครอื่นๆทีมอื่นๆอีกมากมายเลยนะผมใครที่สนใจติดตามเนื้อหาเนี่ยเราไปหาชมกันได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูกันที่ว่า Crush Gear เนี่ยมันคืออะไร เกียร์เป็นของเล่นลักษณะที่คล้ายกับรถรบติดอาวุธหนักนะผมสามารถปรับแต่งได้ตามใจผู้เล่น โดยที่ผู้เล่นก็จะนำ Crush Gear ที่ตัวเองปรับแต่งมาเนี่ยมาสู้กันในสนามประลอง โดยที่สำหรับการเล่นก็คือการนำรถสองคันเนี่ยมาชนกัน รถคันไหนเสียหลักคว่ำหรือกระเด็นออกจากสนามก่อนก็คือแพ้ไปผม อันนี้คือเป็นกติกาคร่าวๆนะ ส่วนการเจาะลึกการแข่งขันจริงอ่ะเดี๋ยวผมไว้ทำให้ทีหลังซึ่งของเล่น Crush Gear เนี่ยก็ผลิตโดยบริษัทบันไดครับผมเป็นรถที่สามารถถอดและเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะผมมีใบมีด มีล้อ มีอาวุธ โอ้โห ปรับแต่งมอเตอร์ก็ได้หรือแล้วแต่ทุกคนจะตามใจชอบเลย ทีนี้เรามาดู Crush Gear รุ่นยอดนิยมกันบ้างผมตัวแรกเลย การูด้าอีเกิลโอ้โห ตัวนี้ของพระเอกของเราโคยะนั่นเอง ลักษณะของตัวนี้มันจะคล้ายๆแบบรถที่ติดอาวุธดาบออกมาเหมือนอัศวินเลยทุกคน ทีนี้ก็จะมีแบบพวกไดโนสปาร์ตัน Shooting Phantom โอ้โห แล้วตัวอื่นอีกมากมายให้เราตามสะสมนะผม และทางนี้ไม่พอผมทางบริษัทบันไดเนี่ยก็ได้ออกแบบคอลเลคชันแบบ limited ออกมา ซึ่งรถรุ่น limited เนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่พิเศษ หรือมีสีที่ต่างจากรุ่นมาตรฐาน เช่นสี metallic หรือชิ้นส่วนเสริมพิเศษ อาจจะมาพร้อมชิ้นส่วนที่ไม่ได้มีในรุ่นธรรมดาครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบใบมีด ฐาน ล้ออะไรต่างๆผมที่ขายออกมาเป็นแบบ custom part ก็มี limited ก็มี แล้วนอกจากรุ่นมาตรฐานรุ่น limited แล้วผมที่ขาดไม่ได้เลยคือ custom part หรือชิ้นส่วนเสริม ซึ่งสำหรับใครที่ชอบแบบปรับแต่งแล้วก็ไม่ชอบเหมือนใครนะผมก็จะมีพวกใบมีดด้านข้าง ฐานและล้อ อาวุธเสริมส่วนหน้า โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นพวกหอกต่างๆนานาผมมีให้แบบเลือกสะสมเลือกซื้อมาปรับแต่งได้เลย การที่มีชิ้นส่วนเสริมให้เรา custom นี้ก็ถือว่าเป็นความสนุกอีกอย่างในการเล่น Crush Gear นะผม แต่ณปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงจะเก็บแบบเดิมๆมากกว่าเอาไว้ในตู้โชว์อะไรต่างๆผมแบบไม่กล้ามาเล่นเนาะเพราะของมันแพงมากปัจจุบันทุกคน แล้วก็มาดูในส่วนของการโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของ Crush Gear นะผม โดยหลักๆแน่นอนเรารู้อยู่แล้ว เวลาเราจะขายของเล่นเนี่ยเราก็ต้องทำอนิเมะขึ้นมาใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันผม Crush Gear เนี่ยเป็นอนิเมะที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือหลักในการกระตุ้นยอดขายของเล่นอยู่แล้ว โดยเล่าเรื่องถึงการแข่งขันของตัวพระเอกที่ต้องไปเจอการแข่งขันกับคนนู้นคนนี้ หรืออะไรต่างๆมิตรภาพเกิดขึ้นใช่ไหมตัวละครหลากหลาย รูปแบบ Crush Gear ภายในเรื่องก็มีหลากหลายตามกันครับผม ทีนี้แหละครับใครที่เป็นสายเก็บของเล่นอยู่แล้วโอ้โหมีกระเป๋าแห้งอะบอกเลยทางนี้นอกจากตัวของเล่นที่ทำออกมาแล้วยังมีวิดีโอเกมผมที่มีการพัฒนาสำหรับเครื่อง PlayStation แล้วก็เกม Boy Advance ถือว่าช่วงนั้นคือทำออกมาทุกทางผมเพื่อโปรโมทสินค้าโปรโมทซีรีส์และทีนี้หลังจากการโปรโมทนะครับผลตอบรับเป็นยังไงใช่ไหม Crush Gear Turbo เนี่ยถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากครับผมในหลายประเทศเลยรวมถึงประเทศไทยเราด้วย ซึ่งมีการจัดจำหน่ายของเล่น Crush Gear อย่างแพร่หลายฐานผู้เล่นของ Crush Gear เนี่ยก็จะมาจาก Beyblade แล้วก็ซอยด้วยนะครับผมซึ่งก็เพราะว่าบริษัทที่ขายของเล่นเนี่ยมันคือบริษัทเดียวกัน และทั้งนี้ยังมีการสร้างกระแสการเล่นในหมู่เด็กๆอย่างมาก กลุ่มเป้าหมายหลักของ Crush Gear เนี่ยก็แน่นอนคือเด็กวัย เจ็ดถึงสิบสอง ปี เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเลย ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเข้าถึงง่ายกับเด็กวัยนี้เนาะรวมถึงตลาดทางยุโรปเองก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันครับ ซึ่ง Crush Gear Turbo เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ซีรีส์อนิเมะที่ได้รับความนิยม แต่ยังถูกพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์หลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะของเล่นและก็สื่อบันเทิงที่สามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับผู้ผลิตอย่างบันไดและก็ซันไลท์และนอกจากตัวอนิเมะแล้วก็จะมีการจัดการแข่งขันด้วยผม โดยที่บันไดแล้วก็ผู้จัดในต่างประเทศนะผมจะจัดทัวร์นาเมนต์ Crush Gear เพื่อให้เด็กๆนำรถมาแข่งกันในสนามจริงทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ยังช่วยสร้างชุมชนและก็ฐานผู้เล่นเพื่อกระตุ้นยอดขายได้ดีต่างหาก แล้วก็ภายในการแข่งขันต่างๆ ผมก็จะมีการจัดแคมเปญแจกของรางวัลเป็นชิ้นส่วนเสริม หรือสนามแข่งขนาดเล็กจัดจำหน่ายของเล่นแบบคอลเลกชันต่างๆ ภายในงาน เรามาดูในส่วนวิธีการเล่นแบบคร่าวๆครับผมหนึ่งเลยผมผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะปล่อย Crush Gear พร้อมกันภายในสนาม ปล่อยให้รถมันชนกันนะผมเกิดการปะทะจากแรงมอเตอร์ที่เราปรับแต่งมา แล้วก็การตัดสินผลแพ้ชนะเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่า Crush Gear ของใครเนี่ยถูกผลักออกนอกสนามก่อนก็ถือว่าแพ้เลย หรือว่า Crush Gear ของใครเนี่ยคว่ำหรือหยุดหมุนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือแพ้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแบบเออเกิดหยุดหมุนพร้อมกันล่ะ อันนั้นถือว่าเสมอนะครับ แล้วก็จะมีกติกาเพิ่มเติมในการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์แบบทางการนะผม ก็จะมีการจำกัดเวลาในแต่ละรอบด้วย เช่น รอบละสามนาที หากไม่มีผู้ชนะในเวลาที่กำหนดจะให้ตัดสินตามกรรมการนะผม แล้วก็การปรับแต่งรถในการแข่งขันจริงเนี่ยจะปรับแต่งโดยที่น้ำหนักรถเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็อาวุธหรือส่วนเสริมที่ใช้เนี่ยต้องได้รับการอนุมัติ แล้วก็ไม่ผิดกฎด้วยนะครับ แล้วก็จำนวนรอบในการแข่งขันเนี่ยก็จะไม่ได้แข่งแค่รอบเดียวนะ เราจะแข่งกันทั้งหมด สาม รอบ ก็จะเป็นการแข่งขันแบบชนะ สอง ใน สาม เพื่อให้ผู้ชนะที่แท้จริง โดยที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็จะเป็นกติกาแบบสากลเมื่อแต่ก่อนเนาะในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีในคลิปต่อไปแล้วกันว่าปัจจุบันเนี่ยเขาแข่งขันกันแบบไหนเอาเป็นว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับข้อมูล Crush Gear ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์นะฮะ ที่สำคัญเลยกดติดตามให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่นอะไรอีก สามารถคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้นะผม เดี๋ยวพวกเราจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำคลิปให้แบบนี้เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาของพวกเรา Toys to Play แล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ